สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็ไม่ได้ไปไหนฝนตกทั้งวัน
เราลงไปดูน้ำกัน
มากับนับตังนะคะมาดู น้ำนะคะ หลังจากที่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนทั้งวันนะคะ
แม่ค่ะเมื่อกี้
ทั้งคืนกับครึ่งวันนะคะทุกคน
ใช่น้ำท่วม
เราก็จะมาดูนะคะหนทางที่ เราจะไปกรีดยางนะคะ
โอ้
โอ้โห เห็นที่อื่นนะคะน้ำท่วมเยอะนะคะ กกอกเนาะกกอกนะคะนาหลวงก็ท่วมนะคะทุกคน
ไม่เหลือทางเลย
นั่นก็เลยต้อง มาดูนะคะมาดูโอ้โหนับตังอย่าไปใกล้นะลูก
แล้วมันน้ำทะเลเลยอ่ะ
โอ้ ทุกคน ไม่เหลือนะคะ
โอ้ มันเหมือนน้ำทะเล
แถวกกอกท่วมทางนี้ไม่เหลือแน่นอน
มันเหมือนน้ำทะเลอ่ะทุกคน
นับตัง
ฮะ
อย่าไปใกล้นะ
โอ้
ทุกคน
เหมือนน้ำทะเลมาก
จับมือจับมือ โอ้โห
เหมือนน้ำทะเลเลย
ลงไปอีกก็ไม่ได้นะคะทุกคน
เหมือนน้ำทะเลเลยอ่ะแม่
น้ำท่วม
เหมือนน้ำทะเล
ยิ่งกว่าน้ำทะเลอีกลูก
นี่
จับมือค่ะกลัวกลัวจะไม่จับนี่
เต็มเต็ม
ทางนี้นะคะเป็น ทางไปสวนแอนแนนนะคะ ทางไปสวนแนนนะคะ แนนจะขี่ผ่านทุกวันนะคะเกือบทุกวันอ่ะ ป้าทุกคน
สะพาน
โอ้โหน้ำไหลเชี่ยวมาก ป้าด
โอ้ตรงนั้นเกือบท่วมเลยอ่ะ ท่วมหมดสะพานเลย
ท่วมแบบท่วมมาไกลมากนะคะ น้ำทุกคน โอ้โห สะพานไม่ใช่ไปแล้วบ่อนับตัง นี่จะเป็นทางลงนะคะตรงน้ำไหลเชี่ยวๆก็จะเป็น สะพานนะคะตรงนั้นอะ นี่ เลยไปจากโค้งนี้นะคะก็จะเป็นสะพานนะคะ
แถวอะไรทะเลดอกสัก แถวนู้นทะเลดอกสัก
ทุกคน
ทุกคนคะ
ป๊าด
ตรงนั้นนะ ตรงนั้นที่จอดรถ คนเขามาหว่านกุ้งหว่านปลาอะไรนะคะทุกคน ไม่มีจอดรถแล้ว
ฟ้าเปิดนะคะ แต่ว่าน้ำอ่ะ ท่วมสะพานนะคะ
เหมือนน้ำทะเลเลยอะ
เพราะว่าทางที่แนนจะข้ามไปมันเป็นสะพานนะคะ มันมี เป็นแก่งน้ำน้องแก่งน้ำไหลนะคะ แล้วก็มีสะพานข้ามไปอีกทีนะคะตามที่คลิปที่ผ่านมาที่แนนเคยถ่ายภาพให้ดูนะคะ เดี๋ยวแนนจะขึ้นให้ดูนะคะทุกคน แต่ตอนนี้มันก็มาเป็นแบบนี้นะคะ ฝนตกทั้งคืนนะคะ แล้วก็อีกครึ่งวันนะคะทุกคน ฝนนะคะกว่าจะหยุดเที่ยงนะคะทุกคน ป๊าดตนับตัง เป็นไงลูก
สนุกเลย ตื่นเต้น
สนุกเหรอ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น วันนี้นับตังก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่า
ไม่สบาย
เป็นไม่สบายเป็นไอ เมื่อคืนก็ไข้ขึ้นนะคะ เนี่ย
โอ้ หัวใจเต้น
เราจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้อยู่ข้างบนนะคะทุกคน
แม่หัวใจหนูแม่คะหัวใจหนูเต้น
ขับลงมาไม่ได้ อืม
โอ้แม่ทั่วสะพานแล้วมั่งแม่บอกที่แม่
จะลงไปถ่ายอีกก็ไม่ได้นะคะทุกคน
ใช่เพราะ
แนนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้นมาสูงขนาดนี้นะ เพราะปกติก็จะท่วมแค่สะพานนะคะ ก็เดินลงไปอีกเดินลงไปได้นะคะ ตรงกอไผ่นะคะ แต่รอบนี้ขึ้นสูงมาก แล้วห้วยมนุนนะคะ ที่เคยท่วมปีที่แล้วนะคะ แต่ละปีนะคะ สะพานหลักนะคะ สะพาน
แดดออก
ถนนใหญ่เลยนะคะ
แดดออก
ก็ใกล้จะท่วมนะคะ ดีที่ฝนหยุดแล้วนะคะ โอ้โห ทุกคน น้ำซัด ค่ะก็มาถึงจุดนี้นะคะพ่อบ้านถ่ายไม้นะคะ จุดที่พ่อบ้านทำงานนะคะ ก็ ไปเจอนะคะ หมู่เห็ดไข่นะคะ ทุกคน นี่ กำลังผุดขึ้นจากดินเลยนะคะ โอ้โห โอ้ฝนสาดฝนซัดไปนะคะ ดินก็ ไปด้วยนะคะ เห็ดก็เลยโผล่นะคะ ทุกคน เห็ดไข่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวดูกันไปนะคะ โอ้โหเนี่ยกำลังผุดขึ้นจากดินเลย สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนปาดโอ้โหดอกตุมๆเลยนะคะสะออนคักพี่น้องโอ้ย นี่นะคะ เราก็มาดูผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เก็บเรียบร้อยนะคะ ป๊าด เนี่ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง นี่ดอกใหญ่นะคะ ดอกตุ้มๆ ก็มีนะคะ นี่ โอ้โห เต็มถาดเลยนะคะ ผลงานพ่อบ้านนะคะทุกคน มาถึงจุดนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่พ่อบ้านทำงานอยู่เหมือนกันนะคะ มีน้ำตกนะคะ แหล่งท่องเที่ยวนะคะของอุทยานแห่งชาตินะคะ ภูผายลนะคะ อยู่ห้วยเลานะคะ ทุกคน เป็นน้ำตกห้วยเลานะคะ น้ำก็กำลังมาเยอะเลยนะคะ โอ้โห ฝนตกทั้งคืน น้ำมาเยอะเลย ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาให้ FC ได้ชมนะคะ น้ำมาเยอะนะคะเนาะ ตอนนี้นะฝนกำลังตกนะคะ น้ำกำลังมานะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC ทุกท่านเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องแนน กกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ